ขอโอกาสสาธยายพระสูตร มิตตสูตร ว่าด้วยการอนุเคราะห์มิตร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สาธุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เธอทั้งหลาย จะพึงอนุเคราะห์ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่ง และชนเหล่าใด จะเป็นมิตรอมาตย์ ญาติ หรือสาโรหิตก็ตาม จะพึงสำคัญถ้อยคำว่าเป็นสิ่งที่ตนควรเชื่อฟัง ชนเหล่านั้น เธอทั้งหลาย พึงให้สมาทาน ให้ตั้งมั่น ให้ประดิษฐานในการตรัสรู้อริยสัจสี่ตามความเป็นจริง อริยสัจสี่เป็นไฉน คือ ทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ก็เธอทั้งหลาย จะพึงอนุเคราะห์ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่ง และชนเหล่าใด จะเป็นมิตรอมาตย์ ญาติ หรือสาโรหิตก็ตาม จะพึงสำคัญถ้อยคำว่าเป็นสิ่งที่ตนควรเชื่อฟัง ชนเหล่านั้น เธอทั้งหลาย พึงให้สมาทาน ให้ตั้งมั่น ให้ประดิษฐานในการตรัสรู้อริยสัจสี่เหล่านี้แลตามความเป็นจริง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแล เธอทั้งหลาย พึงกระทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สาธุ